สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ ผมพาคุณผู้ชมนะ มา แวะเยี่ยมเยียนนะ สถานที่เที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ นะที่ขึ้นชื่อนะที่นี่คือ ห้วยเสนงนะ อยู่ตำบล นอกเมือง นะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ ก็นี่ให้ดูภาพบรรยากาศนะ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ก็จะมี ช่วงค่ำๆหรือวันหยุดเนาะ ก็จะมีหลายๆคนหลายๆท่าน นะอย่างเช่นวันนี้ ก็เป็นวันหยุด นะก็มีหลายครอบครัว มี หลายๆคนหลายๆท่านมา นั่งชมบรรยากาศที่ห้วยณริมห้วย นะ มีการ เซลฟี่มีการ นั่ง ชมวิวกันตามประสา นะฮะ ก็ดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่คือ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์เราเป็นแหล่งเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะ ครับนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้น ใครที่มาสุรินทร์แล้วไม่ไปไปเที่ยวที่ห้วยเสนง ถือว่าท่าน พลาดโอกาสเป็นอย่างมากนะนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ กินลมนะชมวิว มี อาหารหลายอย่างนะในที่นี่นะ ตามใจที่ท่านอยากจะทานได้เลยนะ นี่ก็วันหยุดอย่างนี้ หลายๆครอบครัว นะก็พาลูกหลาน พาครอบครัวตัวเอง มานั่งกินลมชมวิว กันที่ห้วยเสนงนะ คุณผู้ชม ลอง มา เยี่ยมชมดูนะฮะที่นี่ห้วยเสนงนะฮะจังหวัดสุรินทร์เรานะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะผมให้คุณผู้ชมได้ดู นะในยามเวลา ประมาณ สิบหกนาฬิกา เกือบจะถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะของวันที่ สิบสามนะ วันนี้ นะนี่คือบรรยากาศนะ ก็ สดชื่นนะ อากาศก็แจ่มใสฝนไม่ตก นะเพราะฉะนั้น พี่น้อง นะใครที่มาสุรินทร์ก็อย่าลืม แวะเที่ยวที่ห้วยเสนง ของเราด้วยก็แล้วกันนะฮะ ดูเป็นภาพบรรยากาศนะฮะ ของครอบครัวนะ ก็สนุกสนาน ตามภาษา นะของ การ เป็นวันหยุด ก็แล้วกันนะฮะนี่เป็นบรรยากาศนะ นั่ง มอง คลื่น นะ น้ำในห้วย นะก็ สนุกสนาน เพราะฉะนั้นแล้ว แฟนช่องมหาเฮงรวยรวยนะใครที่ชมอยู่นะ มาเมืองสุรินทร์มาจังหวัดสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะไปชม ไปเที่ยวไปกินอาหารนะที่ริมห้วยห้วยเสนงของเรานะบรรยากาศดี นะบรรยากาศดีน้ำใสสะอาด นี่ฮะ
เดี๋ยวเราห้องนี้ก่อน
ครับสำหรับวันนี้ก็ร่ำลากันไปสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจช่องมหาเฮงรวยด้วยกันแล้วกันนะครับ จุงกะสวัสดีครับ